โอเค พรครับกลับมาร่วมงานกับยูยี่สามอีกครั้งแล้วก็ครั้งแรกกับนิชิพยะเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับที่มีชื่อกลับมาติดอีกรอบหนึ่ง ถึงแม้ว่าแบบอาจจะไม่ได้มีเกมมาก แต่ก็พยายามจะปรับเข้ากับระบบโค้ชแล้วก็ปรับเข้ากับเพื่อนร่วมทีม
ที่ผ่านมากับการเตรียมทีมก่อนเจอ ยู เอ อี เป็นไงบ้าง
ก็ดีครับ ก็พยายามปรับแล้วก็แก้ไขปัญหาที่ผิดพลาดจากแมตช์ที่แล้ว เอ่อ แล้วก็จะ เอ่อ <coughs> ฝึก อ่า วิธีรับมือกับ ยู เอ อี ครับ แล้วก็เกมรุกเกมรับก็จะให้มีข้อผิดพลาดให้น้อยที่สุด
ทีมชุดนี้อาจจะหลายคนอาจจะร่วมเล่นด้วยกันมา แล้วก็หลายคนอาจจะเพิ่งมาเจอกันครั้งแรกความสัมพันธ์เป็นไงบ้าง
ก็สำหรับคนที่อยู่ด้วยกันมานานก็ความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้ไม่ได้ปรับกันยากครับพี่ ก็อาจจะมาแค่แบบว่าเข้าใจกับแท็กติกมากกว่า ส่วนคนที่มาใหม่ก็ <coughs> ก็ดีครับ ก็เข้าหาเพื่อนร่วมทีมกันได้ดี
สภาพร่างกายเป็นไงบ้างอันนี้ของตัวเอง
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ดีครับ ก็อาจจะมีแค่แบบอาการเมื่อยๆตึงๆล้าๆอะไรอย่างนี้เป็นเรื่องปกติครับ
โอเคกับ ยู เอ อี ครับตั้งเป้าไงบ้าง
ก็จะพยายามให้มันมีข้อผิดพลาดให้น้อยที่สุดครับ แล้วก็จะเก็บชัยชนะให้ได้ครับ
โอเค